สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูแนนใน Aksorn on learn นะคะ วันนี้คุณครูแนนจะมาสอนคณิตศาสตร์ป .4 นะคะ โดยหนังสือเรียนที่เราจะใช้เนี่ยเป็นหนังสือของ Aksorn นะคะ ของชั้นป .4 เล่ม 2 ค่ะ วันนี้บทแรกที่คุณครูแนนจะสอนก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ ก็คือเรื่องเศษส่วนนั่นเอง เศษส่วนเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เนี่ยมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเศษส่วนแท้ เศษเกินและจำนวนคละนะคะ เรามาเริ่มที่เศษส่วนแท้และเศษเกินกันก่อนเลย จากรูปที่คุณครูแนนเตรียมไว้เนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันเอ่ย3ส่วนใช่ไหมคะมันถูกแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันแล้วถูกระบายสีไปกี่ส่วนเอ่ย มีแค่ส่วนเดียวเนาะที่ถูกระบายสีเพราะฉะนั้นจากแผนภาพตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น เศษ1/3แบบนี้นะคะอ่านว่าเศษ1/3โดยเราเรียก1ว่าตัวเศษและ3เรียกว่าตัวส่วนนะ รูปถัดไปนักเรียนช่วยคุณครูหน่อยนะคะ รูปที่2รูปที่2คล้ายๆรูปเดิมเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันแต่ว่ารูปนี้เนี่ยถูกระบายสีกี่ส่วนคะ ระบายสีไป2ส่วนเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น เศษ2/3นะคะ เราเรียก2ว่าตัวเศษหรือตัวส่วนนะ เรียก2ว่าตัวเศษนะคะส่วน3เนี่ยจะเรียกว่าตัวส่วน เริ่มคล่องกันแล้วใช่ไหมอันนี้ทำเองได้ไหมคะ อันนี้เหมือนเดิมเลย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันเนาะแต่ว่ารูปนี้เนี่ยถูกระบายสีทั้ง3ส่วนเลยเพราะฉะนั้นเราเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น เศษ3/3นะคะ ยากไหม ไม่ยากเลยเนาะคุณครูไปรูปถัดไปเลยนะคะ รูปถัดไปเนี่ยมีสี่เหลี่ยมผืนผ้า2อันใช่ไหมมีอันข้างบนกับอันข้างล่างอันข้างบนเนี่ยเหมือนเพิ่งทำไปตะกี้เลยอันข้างบนเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันและระบายสีไปทุกส่วนเลย แต่ข้างล่างเนี่ย ถูกระบายสีไปแค่ส่วนเดียวเองเพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าของรูปแรกเขียนได้เป็นเศษ3ส่วน3ใช่ไหมคะอ่ะ ส่วนของข้างล่างเนี่ยเขียนได้เป็นเศษ1ส่วน3มันมี2รูปเราก็ต้องเอามันมาบวกกันแบบนี้นะคะ แล้วแสดงว่ารูปนี้เนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษ4ส่วน3นะคะ จากเศษส่วนที่เราดูไปตะกี้เนาะมีอะไรกันบ้างเรามาทวนกันนิดนึงอันแรกเลยคือเศษ1ส่วน3อันที่2คือเศษ2ส่วน3ต่อมาเป็นเศษ3ส่วน3อันสุดท้ายคือเศษ4ส่วน3จากเศษส่วนทั้ง4ตัวนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างไหมคะ คุณครูให้เวลาดูนิดนึงเนาะ จากตรงนี้เนี่ยถ้านักเรียนดูดีๆนะเศษส่วนมันจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะมีอะไรบ้าง กลุ่มแรกจะประกอบไปด้วยเศษ1ส่วน3และ เศษ2ส่วน3ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีเศษ3ส่วน3และเศษ4ส่วน3นะคะ กลุ่มแรกเนี่ยถ้านักเรียนดูดีๆนะมันเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเห็นไหมอย่างเช่นเศษ1ส่วน3เนี่ยตัวเศษเป็น1ตัวส่วนเป็น3ตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนถ้าเราเจอเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเราจะเรียกเขาว่าเป็นเศษส่วนแท้นะคะ อ้าวแล้วเศษส่วนอีกกลุ่มนึงล่ะ เศษส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ย เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษมันมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน เศษส่วนประเภทนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นเศษเกินนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะแยกได้แล้วใช่ไหมว่าเศษส่วนแบบไหนเรียกว่าเศษเกินแบบไหนเรียกว่าเศษส่วนแท้ใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างช่วยกันเนาะ สำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีรูปมาให้นักเรียนเนาะแล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนว่าแต่ละรูปเนี่ย เศษส่วนคืออะไรแล้วก็ให้เขียนคำอ่านด้วยนะคะอ่ะเรามาดูที่รูปแรกกันรูปแรกเนี่ยเป็นรูปวงกลม ที่ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ4ส่วนเท่าๆกันใช่ไหม แล้วถูกระบายสีไปกี่ส่วน ถูกระบายสีไปแค่ส่วนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ1ส่วน4นะคะอ่ะเขียนคำอ่านด้วยใช่ไหมคำอ่านเนาะ เศษ1ส่วน4ไม่ยากเลยข้อแรก ข้อถัดไปนะคะข้อถัดไปเป็นรูปอะไรเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน6ส่วนเท่าๆกันเลยแล้วมีกี่ส่วนที่ถูกระบายสีคะ2ส่วน ถ้าแบบนี้เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษอะไรเอ่ย เศษ2ส่วน6นั่นเองเขียนคำอ่านด้วยเนาะ เศษ2ส่วน6มาต่อกันที่ข้อที่3นะคะข้อที่3เนี่ยมี2รูปใช่ไหมคะนักเรียนรูปข้างบนเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันแล้วถูกระบายไปทั้งหมดกี่ส่วน ระบายทั้ง3ส่วนเลย ส่วนรูปข้างล่างเนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันที่ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันแต่ว่าถูกระบายสีไปแค่2ส่วนเนาะเอาแบบนี้เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงเอ่ย ดูรูปแรกกันก่อนเนาะรูปแรกเนี่ยถูกระบายสีทั้ง3ส่วนเลยแสดงว่าเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ3ส่วน3ใช่ไหมคะส่วนรูปข้างล่างเนี่ยเขียนได้เป็นเศษ2ส่วน3มันมี2รูปเราต้องจับมันบวกกันเนาะ3บวก2เป็น5นะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้คือเศษ5ส่วน3เขียนคำอ่านด้วย เศษ5ส่วน3นะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นคุณครูไปเรื่องต่อไปเลยนะ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องจำนวนคละนะคะ จำนวนคละเนี่ยจะแตกต่างจากเศษส่วนแท้เศษเกินยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ จากรูปที่คุณครูให้เนาะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่อยู่ทั้งหมด2รูปใช่ไหมคะรูปแรกเนี่ยถูกระบายสีเต็มรูปเลยแต่ว่าอีกรูปหนึ่งเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันแล้วก็ระบายสีไปแค่1ส่วนนะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเจอรูปที่ระบายสี เต็มรูปแบบนี้นะคะเราจะคิดเป็น1หน่วยไปเลยนะคะเพราะฉะนั้น เศษส่วนที่ได้เนาะรูปแรกคือ1เลยนะคะ ส่วนอีกรูปเนี่ยคือเศษ1ส่วน4จากแผนภาพเนี่ยเราจะเขียนให้อยู่ในรูปการบวกได้เป็น1บวกเศษ1ส่วน4นะคะซึ่งเราเขียนได้เป็นอีกแบบเนาะเขียนได้เป็น1เศษ1ส่วน4แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็นจำนวนคละ เดี๋ยวคุณครูจะพามาดูความหมายของจำนวนคละเลย ถ้านักเรียนเจอจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าเป็นจำนวนคละ อย่างเช่นในหน้าตะกี้เนี้ยเรามี1เศษ1ส่วน4ใช่ไหม แล้วส่วนสีฟ้าๆที่คุณครูเน้นไว้เนี่ยเป็นจำนวนนับนะ ส่วนสีส้มเศษ1ส่วน4เนี่ยเป็นเศษส่วนแท้ เห็นไหมคะว่ามันประกอบไปด้วยจำนวนนับแล้วก็เศษส่วนแท้ ถ้านักเรียนเจอแบบนี้เรียกเขาว่าอะไรนะ เรียกว่าจำนวนคละนะคะ แล้วเศษส่วนตัวนี้อ่านว่า1เศษ1ส่วน4นะคะ โอเคค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะสำหรับตัวอย่างที่2เนี่ยก็คล้ายๆเดิมเลยก็คือเขามีรูปมาให้นักเรียนเนาะแล้วให้นักเรียนเขียนจำนวนคละจากรูปที่กำหนดให้ และก็เขียนคำอ่านด้วยนะคะ สำหรับข้อแรกมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมด3รูปนะคะ โดยที่2รูปแรกเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย ถูกระบายเต็มรูปเลยใช่ไหม ในขณะที่อีกรูปหนึ่งเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ถูกระบายสีไปเพียง1ส่วนนะคะเราจะเขียนเป็นจำนวนคละได้ยังไงเอ่ย สำหรับรูปแรกเนาะ มันระบายเต็มรูปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเคยบอกแล้วว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะ มีค่าเป็น1นะคะ รูปที่2ก็มีค่าเป็น1เหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าระบายเต็มรูป แล้วรูปสุดท้ายล่ะคะ รูปสุดท้ายคือเศษ1ส่วน2นั่นเอง มันมี3รูปเราต้องเอามาบวกกันนะ ได้เป็น1บวก1บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่คะ คุณครูไปช้าๆนะ เอา1บวก1ก่อนได้2นะคะ2บวกเศษ1ส่วน2 2บวกเศษ1ส่วน2เนี่ยเขียนได้อีกแบบคือ2เศษ1ส่วน2แบบนี้เลย นะอ้าวแล้วคำอ่านล่ะคะคำอ่านอ่านว่า2เศษ1ส่วน2นะ คุณครูขออีก1ข้อได้ไหมคะ อีก1ข้อนะ อีก1ข้อเนี่ยเป็นรูปวงกลมนะคะ เป็นวงกลมที่มีกี่รูป ข้อนี้ให้วงกลมมา2รูปเนาะ โดยที่วงแรกเป็นยังไง วงแรกเนี่ยถูกระบายสีเต็มเลย อีกวงหนึ่งล่ะคะ อีกวงหนึ่งเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน แต่ถูกระบายสีไปแค่กี่ส่วนเอง3ส่วนนะเพราะฉะนั้นมาช่วยคุณครูเขียนจำนวนคละนะ รูปแรกเนี่ยถูกระบายเต็มรูปเลย มีค่าเป็น1นะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งเนี่ยถูกระบายสีไป3ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษอะไรเอ่ย เศษ3ส่วน4นะคะ มี2รูปต้องเอามาบวกกันนะ 1บวกเศษ3ส่วน4เขียนได้อีกแบบคืออะไรเอ่ย เขียนได้อีกแบบเป็น1เศษ3ส่วน4แบบนี้นะคะอ่ะเรามาเขียนคำอ่านด้วยนะ1เศษ3ส่วน4นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของจำนวนคละเนาะไม่ยากเลยใช่ไหม ง่ายๆนะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ได้มาสอนครบทั้ง3อันแล้วเนาะมีเศษส่วนแท้เศษเกินและจำนวนคละแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันคุณครูขอทวนให้ก่อนเนาะเผื่อบางคนลืมไปแล้วว่าตอนต้นคาบเราเรียนอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนเศษส่วนไปทั้งหมด3แบบใช่ไหมแบบแรกคืออะไรแบบแรกคือเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้มีลักษณะยังไงคะนักเรียน เศษส่วนแท้เนี่ยเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนใช่ไหมนักเรียนยกตัวอย่างให้ครูดูได้ไหมคะว่าเศษส่วนแบบไหนถึงจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะมีอะไรบ้างมีเศษ1ส่วน3เศษ2ส่วน5เศษ4ส่วน7นะคะอ้าวแล้วประเภทที่2ที่เราเรียนกันไปวันนี้ล่ะ ประเภทที่2คือเศษเกินนะคะเศษเกินมีลักษณะยังไงนะ เศษเกินเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือว่ามากกว่าตัวส่วนนะคะเช่นเศษ4ส่วน3เศษ5ส่วน3หรือว่าเศษ7ส่วน5นะคะเศษส่วนประเภทนี้เราเรียกว่าเศษเกินนะนักเรียน แล้วก็อันสุดท้ายที่เราเพิ่งเรียนไปตะกี้เลยจำได้ไหม เขาชื่ออะไรนะชื่อว่าจำนวนคละค่ะจำนวนคละเป็นยังไงเอ่ยจำนวนคละเนี่ยเป็นจำนวนที่เขียนในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้นะคะนักเรียนอย่างเช่น1เศษ1ส่วน2 1เศษ2ส่วน3หรือว่า2เศษ4ส่วน7นะคะพวกนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็นจำนวนคละทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็สรุปให้นักเรียนแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเก่งขึ้นเนาะต้องไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะในหนังสือแบบฝึกหัดของ Aksorn ป.4 เล่ม 2นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้คุณครูแนนไปแล้วนะเจอกันคาบต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education